สวัสดีนะคะ เต้ยค่ะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นกับ สิบ ผู้โชคดีนะคะ ที่ส่งผลงานเข้ามาประกวดในกิจกรรม Toyota Eco DIY Contest นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่ให้ส่งสิ่งประดิษฐ์สร้างสรรค์ให้เออรักโลกนะคะ ส่งเข้ามาค่ะ แล้วก็นี่คือผู้ชนะทั้ง สิบ ท่านค่ะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน
ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยนะคะอยู่ในโครงการ Toyota Eco Network เครือข่ายเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนค่ะ เมื่อวานนี้เนี่ยค่ะก็ไปที่พิพิธภัณฑ์ Toyota มา ส่วนวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่เป็นโรงเรียนสอนธรรมชาติของ Toyota ค่ะ ก็สุดยอดมาก แล้วก็เดี๋ยวมีได้ไปเที่ยวชิราคาวาโกะหมู่บ้านนะคะ ที่เป็นมรดกโลก แล้วก็ไปอีกหลาย ๆ ที่มาก ๆ เลยค่ะ
เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียง
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากร่วมกิจกรรมนะคะ Toyota Eco Network เครือข่ายเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนแบบเต้ยเนี่ยนะคะ ก็เข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม นะคะ slash ToyotaCSR นะคะ แล้วก็มีอีกทางหนึ่งค่ะก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอทโตโยต้า ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะคะ slash Eco Network นะคะ ก็ยังไงก็ลองติดตามลองเข้ามาในเว็บไซต์ดูข้อมูลได้นะคะ บ๊ายบาย